อาจจะไม่เข้าใจ นะครับ เพราะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีพื้นด้วยนะครับ คือผมเล่าอย่างนี้แล้วกันครับ เป็นนิทานเหมือนกับฟังนิทานนะครับ เอ่อไบเซนไทน์เนี่ยเป็นนายพลนะครับ แล้ว สมัยที่ไบเซนไทน์เนี่ยอยู่เนี่ยเป็นนายพลเนี่ยคือต้องออกรบจริงไหมครับ ไอ้ป้อมที่ว่าเนี่ยนะครับ นะไอ้ป้อมที่เขาจะไปตีเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะพิเศษอย่างเขาเรียก Basilean นะครับ Basilean เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นเหมือนกับ ป้อมปราการที่อยู่รอบทิศเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ออกแบบให้มันมีสะพานเชื่อมกันเหมือนใครดู หนังกำลังภายในที่เป็นป้อมปราการของจีนนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นรั้วรอบขอบชิดนะฮะรั้วเป็นวงกลมเลยครับ จะเป็นรูปอะไรไม่รู้แหละแต่เป็นรูปวงปิดอะนะครับ ก็สมมุติเลสเซเป็นวงกลมแล้วกัน แล้วก็ขุดบ่อนะครับ ขุดคลองรอบรอบเมืองด้วย นะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดสมมุตินึกภาพให้ดีก็คือว่าพอมันมีคลองรอบเมืองก็แล้วก็จะมีป้อมนะครับนั้นทางเข้าของเมืองก็จะมีหลายทาง นะครับ นี้พอเวลาที่ศัตรูมาโจมตีเนี่ย ศัตรูก็ต้องเอ่อพูดง่ายก็จะต้องโจมตีที่ป้อมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติ วิธีที่ต้องการให้เมืองมันแตกนะครับ ก็ต้องโจมตีรอบทิศทางเลย เพราะว่าถ้าเกิดโจมตีที่ป้อมเนื่องจากป้อมปราการมันสูงนะครับ แล้วก็ทหารก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาก็ถึงบอกว่า จะต้องพูดได้ง่ายว่า โจมตีในรอบทิศทางเพื่อให้ไม่มีกำลังทหารเพียงพอ นะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่านะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า พอมันต้องการโจมตีหลายหลายหลาย หลายทิศทางเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยลองคิดดูนะครับ ปัญหาคือเนื่องจากว่าไอ้ บาเซเลียน ป้อมแบบเนี้ยไอ้เมืองแบบเนี้ยนะฮะมันมีการออกแบบ เอ่อเส้นทางเดินอะที่อยู่บนรอบรอบรอบกำแพงเลยนะเพื่อให้ทหารเนี่ยมันวิ่งรอบมา มันจัดสภาพกำลังได้ได้ทันอ่ะพูดได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเอ่อพออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดสมมุติจะโจมตีต้องโจมตีพร้อมกันเท่านั้นประเด็นคือต้องโจมตีพร้อมกันเท่านั้นไม่งั้นเมืองไม่มีทางแตก ตามผมทันใช่ไหม ก็คือว่าสมมุติว่าจะโจมตีทางทิศเหนือ กำลังทหารทั้งหมดก็ไปป้องกันทางทิศเหนือ เสร็จแล้วก็ พอมาโจมตีทางทิศใต้ก็ย้ายมาโจมตีก็มารับทางทิศใต้พูดง่ายๆว่า ก็จะทำให้สามารถ รักษาเมืองไว้ได้ แต่ถ้าโจมตีพร้อมกันเวลาเดียวกันอย่างนี้เมืองแตก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ย นายพลบาเซนไทน์เนี่ย จะต้องสั่งให้โจมตีพร้อมกัน ปัญหาลองคิดดูสิครับว่าสมัยนั้นน่ะสมมุติแบ่งกำลังเป็นห้ากองพล นะครับ สมัยก่อนกรุงศรีกรุงรัตนโกสินทร์โดน สงครามเก้าทัพจำได้ไหมฮะ จำได้ใช่ไหมฮะมีมีใครรู้จักสงครามเก้าทัพบ้างครับ
เคยเคยได้ยินครับอาจารย์ครับ
อ่าเชื่อไหมปัญหาเนี้ยปัญหาเดียวกันครับ ก็คือตอนนั้นสงครามเก้าทัพอะทัพมาไม่พร้อมกัน คือมาไม่ทันอะ ถ้ามาทันป่านนี้เราไม่เหลือแล้วนะครับ เราไม่อยู่ตรงนี้กันนะ คือตอนนั้นมันเป็นความจังหวะโชคดีหลายเรื่องด้วย นะครับ ก็คือว่า มาไม่ทัน แล้วก็ไม่ไม่ไม่ synchronize กันอ่ะ คือไม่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 ประสานกันนะครับ เพราะต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมัน มันสื่อสารยาก นะครับ จะใช้อะไรฮะนกพิราบฮะ จะใช้อะไรอย่างเงี้ย สมัยนี้มันมันง่ายไปหมดใช่ไหมแต่สมัยนั้นมันยาก เพราะฉะนั้นการที่จะบอกให้โจมตีพร้อมกันเนี่ย มันยากมาก ซ้ำร้ายนะครับ เคยเคยเล่น ยี่สิบเอ่อเคยเล่นเอาคนสิบห้าคนมาเรียงต่อกันแล้วแบบเขียนบนหลังนะครับ หรือว่ากระซิบบอกต่อก็ได้ ปลายทางเพี้ยนอ่ะ เคยเล่นไหมฮะ
เคยครับ
เออ
เคย
ปัญหาคล้ายๆกันครับ ก็คือว่าตอนเนี้ย พอมันสั่งเข้าไปเนี่ย มันต้องสั่ง เฉพาะหัวนายพล เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามี มีเก้าทัพเนี่ยเก้าคนนายพลนายพลกองพลไอ้นายขุนพลที่มันจะต้องเก้าคนเนี่ยจะต้องรับคำสั่งจากนายพลใหญ่เนี่ย นะครับ เนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือว่าสมมุติว่าสั่งได้ สมมุติติ้งต่างว่าสั่งได้ ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ในโบราณมีปัญหาก็คือว่า ไม่รู้ว่าใครแปรพักบ้าง อย่างกรุงศรีอยุธยา แตกเนี่ยในครั้งหนึ่งและครั้งสองเนี่ยก็เพราะว่ามีไส้ศึก ก็แบบเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาคลาสสิกมากๆเลยนะครับ เป็นปัญหาที่พูดได้ง่ายว่า จะทำยังไงให้สื่อสารแล้วได้ความเหมือนกันหมด นะครับ จะให้จะให้ attack สมมุติว่าโอเค ต่อไปนี้พรุ่งนี้นะจะโจมตีพร้อมกันเวลา เก้าโมง จะทำให้ทุกคนในเก้าคนเนี่ยพูดเหมือนกัน นะครับ นี้ตัว ก็เลยทำให้เป็น ปัญหานี้ขึ้นมานะครับ ก็คือว่า มีปัญหาว่าจะสื่อสารกันจะจะสื่อสาร กันยังไง แล้วก็จะทำให้ ตัว นายพลเนี่ยทุกคนเนี่ย พูดง่ายว่า ทำตามอ่ะนะครับ นี่เป็นเป็นที่สิ่งที่เกิดตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดเชื่อไหมผมเพิ่งเกิดได้สิบปีเองอ่ะหนึ่งเก้าผมเกิดหนึ่งเก้าหกแปดนะครับ นะครับ ซึ่งอันนี้คือคนที่เขียนไอ้ตัวอัลกอริทึมนี้ไว้นะครับคือคือเสนอตัวนี้ไว้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ไอ้นี้เป็นปัญหาจริงนะ แต่มันคงเป็นหลายหลายร้อยปีแล้วล่ะนะครับ เนี่ยครับยกอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหามันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ General หนึ่งบอก attack นะครับ พอถึง General สอง General บอก retreat นะครับ ยุ่งแล้วคราวนี้เห็นไหมฮะ มันมันไม่ใช่แล้ว พอมันผ่านคนกลางแล้ว มันมีปัญหามันเพี้ยนไง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าได้คนกลางที่ดีก็แล้วไป แต่ถ้ามันไม่ได้คนกลางที่ดี หรือคนกลางนั้นโดนแฮ็ก คนกลางนั้นแปรพัก คิดว่าความหายนะจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้คิดดูแล้วกันเหรียญละล้านน่ะ นะครับอ่ะดีนะมันลงไปแล้วนะครับ เหรียญละล้านยี่สิบเอ็ดล้านล้านนะครับ คิดดูว่าประเทศจะล่มจมไหม นะครับ แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็มีคนที่พยายามที่จะ พูดง่ายปั๊ม Bitcoin เองอะนะครับ อยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แล้วเพราะมูลค่ามันพร้อม มูลค่ามันสูงพอไง นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ ที่เขามักจะพยายามทำกันนะครับ ก็คือ นะครับ เอ๊ะ ผมเขียน เขียนรูปได้มั้ง อันนี้เขาเรียก double spending ครับ เอ่อ นะครับ สมมุติว่า ตรงนี้ก็ได้นะ เอาคนนี้สักคน เอาชื่ออะไรดีครับ ชื่อปื๊ดแล้วกัน นะครับ ปื๊ดเนี่ย นะครับ ขายของอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมติช่วงนี้ ขนมปังนะครับ ขายขนมปังไปก็บอกว่า สมมติคนซื้อ คนซื้อเป็นชื่อ A นะครับ A ก็ส่งเหรียญตัวเนี้ย อ๋อนี่ชื่อ เอ่อ A ก็ได้อะ A นี่ B ก็ได้อะ ง่ายๆ ส่งมาให้หนึ่ง Bitcoin นะครับ ปื๊ดก็ส่งขนมปังกลับไป นะครับ ขนมปัง นะครับ ในทางเดียวกันในขณะที่เขาส่งให้ B หนึ่ง Bitcoin เนี่ยเขาแอบส่งเหรียญเดียวกันเนี่ย ส่งให้ตัวเองอีกหนึ่ง Bitcoin สภาพนี้ เหรียญเดิมครับ ทำถ้าเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ หรือแม้กระทั่งเอาเหรียญเดิมอะไปซื้ออย่างอื่นด้วย อ้าว โอ้ย เหรียญเดิมอะไปซื้ออีกอันหนึ่งด้วย สามเหรียญครับ นี่ก็หนึ่งเหรียญเหมือนกัน ปัญหาเนี้ยคือสิ่งที่เขาเรียก double spending พอตามทันไหมฮะ เขาแก้ปัญหายังไงครับ double spending ใน Bitcoin ล่าสุดก็ยังมีปัญหานี้อยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี มีใครทำการบ้านแล้วเอ่ย
รอบล็อกสร้างก่อนหรือเปล่าครับ
เออ จริงๆใช่นะ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ solution อ่ะ คือ อันนี้แหละเป็นที่มาของต้องมีคำว่า miner คือเนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยให้คิดถึงว่ามันเป็น peer to peer network ด้วยความจงใจนะครับ ก็คือว่า Bitcoin ไม่ต้องการให้มีคนกลาง พอไม่ต้องการให้มีคนกลางทุกคนจะได้ยินเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้มีคนได้ยินอยู่สามคนที่จะว่า A จ่ายเงินให้ตัวเอง A จ่ายเงินให้ B A จ่ายเงินให้ C ประเด็นคือคนที่จะตัดสินว่า A จ่ายเงินให้ใครแม้กระทั่งจ่ายเงินให้ตัวเองเนี่ยใครเป็นคนตัดสิน
กรุ๊ปครับกรุ๊ป
ไม่ใช่ นี่ไงครับ คือตอนเนี้ยเส้นนี้ได้ยินว่าจ่ายให้ B เส้นนี้ได้ยินให้จ่ายให้ตัวเอง อีกเส้นหนึ่งได้ยินให้จ่ายจ่ายให้เอ่อ C คือพูดง่ายสมมุติมีถนนเอ่อมีทั้งหมดเก้าคนอยู่ใน network มันมีกลุ่มหนึ่งที่ได้ยินว่าจ่ายให้ B กลุ่มหนึ่งให้จ่ายให้ C นึกภาพไหมฮะ อีกกลุ่มหนึ่งได้ยินว่าจ่ายให้ให้ address ซึ่งเขาไม่รู้ว่า A หรอก ก็คือว่า ว่าเออเดี๋ยวจะพูดถึงว่าทำไมทำไมทำไมถึงไม่ไม่ปีไม่มีชื่อด้วยนะครับเห็นไหมมันมีหลายกลุ่มที่ได้ยินไม่เหมือนกันละนึกภาพไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปถึงบล็อกเนี่ยต้องมีคนตัดสิน และคนที่ตัดสินน่ะคือคนที่เขียนลงบล็อก เรียกว่า miner ตามทันใช่ไหมครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่แก้ปัญหา double spending ลองคิดดูนะครับว่าถ้าไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับที่มันเป็นแบงค์เนี่ยมันจบไง เพราะมันมีคนตัดสินไงนึกภาพไหมฮะ ก็ตามผมทันนะครับ คือถ้ามันเป็น centralized เนี่ย คนตัดสินคือแบงก์ไง แบงก์ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้คุณต้องจ่ายให้ B แต่จริงๆเขาจะจ่ายให้ใครก็ได้นะ เพราะเขาเป็นเจ้าของเงินนึกภาพไหมแต่ห้ามจ่าย ห้ามจ่าย เหรียญเดียวกันเนี่ย คือถ้าเป็นคนละเหรียญจบนะ อันเนี้ยไอไอตัวเลขหนึ่งเนี่ยเป็นคนละเหรียญจบนะ ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเหรียญเดิมเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแบงค์คือทำอะไรครับ หน้าที่ของแบงก์ก็จะไอเหรียญเนี่ย สมมติเผอิญมาเป็นหนึ่งเหรียญเป็นเศษลงตัวนะ จริงๆแล้วมันเป็นเศษสตังค์ก็ได้นะ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวจะมีเงินทอน เดี๋ยวจะพูดถึงเงินทอนด้วย แล้วเป็นที่มาของว่าจะต้องมี private private key เนี่ยหลายอันมากเลยนะครับ เพราะว่าคือคือมันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ถึงเหรียญอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัวอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเป็นแบงค์แบงค์ก็จะบอกว่า เอ้ย ตอนนี้เงินหนึ่งบาทของคุณเนี่ยหนึ่งเหรียญหนึ่ง Bitcoin ของคุณเนี่ย ตอนนี้มาอยู่ที่กระเป๋า B แล้วนะครับ ไอ้หนึ่งบาทของคุณเนี่ยในในในกระเป๋าคุณเนี่ย มันจะหายไปหนึ่งบาทนะ ในกระเป๋า B จะเพิ่มมาหนึ่งบาทนะนึกภาพไหมฮะงั้นน่ะในกรณีที่เป็น decentralized เนี่ย เหรียญเนี่ยเผอิญว่ามันเป็นตัวอย่างที่เอ่อมันลงตัวนะฮะ ก็เลยไม่มีปัญหาว่าเป็นเหรียญ เหรียญเนี่ย ที่เดิมที่อยู่กับ A เนี่ย มันจะสิมันจะถูก mark ไว้ว่าไม่มีตัวตนแล้ว พูดง่ายว่าเอ่อใช้คำว่าไม่มีแล้วนะครับ mark คำว่าใช้แล้วดีกว่า ใช้คำว่าใช้แล้วดีกว่านะครับ ใช้ไปแล้วนะครับ พูดง่าย B จะ A จะใช้เหรียญนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ เหรียญอันใหม่เนี่ย จะเป็นเหรียญใหม่ด้วยนะ จะไปเกิดที่ B ครับนะครับ ด้วยจำนวนเท่ากันนะครับ พูดง่าย checksum ออกมาแล้วเนี่ย แต่จริงๆมันจะมีค่าแก๊สนิดนึงนะ มันจะมีค่าแก๊สให้กับ miner หนึ่งนะ เพราะ B จะ B อาจจะไม่ได้รับเต็มหนึ่งเหรียญนะ หรือ A อาจจะต้องจ่ายมากกว่าหนึ่งเหรียญนะ เพราะว่ามันจะมีค่าแก๊สด้วย แต่ว่าเอาเป็นว่าติ้งต่างว่า miner ทำงานฟรีอะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอ่อเป็นข้อตกลงกันว่า เออ ต่อไปเนี้ย คนที่ตัดสินนะคือ miner แล้วแล้วแต่นะฮะว่าแล้วแต่ตกลงอ่ะ แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นว่าผู้รับเป็นคนจ่ายนะ ผู้ส่งไม่ได้จ่ายนะครับ เป็นเป็นค่าเขียนบล็อกอ่ะ เป็นค่าให้บริการอ่ะนะครับ เพราะว่ามันเป็น decentralized นี่แหละ เห็นไหมฮะ ตามทันนะครับ